ตอนเช้าก็ให้ผู้ชายวิดีโอคอลมาบอกผมนะครับ ออกไปซะผมคบกันตั้งนานแล้วพี่ไม่รู้เรื่องเหรอ มาอยู่ทำไรโอ้โหครั้งนั้นแหละผม
ตัดสินใจออกมา
ต้อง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 ทำใจแล้ว แต่ออกมาก็ยัง ยังเข้าไปหาเขานี่ไปง้ออีกนะ เพราะอยากกลัวมีข่าวไง บอกว่าอย่าทำได้ไหมตัดเขาได้ไหม เขาไม่ได้ขนเสื้อผ้ามึงออกไปเลย อย่าเอาไว้แม้กระทั่งรองเท้าขาดของมึงนะ
อืม
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวผัวใหม่กูมาเขาจะรู้ว่ากูตัดมึงไม่ได้ กรรมนี้ขึ้นอยู่กับผมจนผม เกลียด ไปหมดเลย
อืมคิดถึงลูกไหมเต้ย
มากครับแต่ทำอะไรไม่ได้
ทำไม่ได้
เราไปหาลูกบ้างไหม
ไปไปทุกอาทิตย์ครับผม แต่อาทิตย์นี้ผมไม่ไปเพราะมีข่าว มีข่าวแล้วผมไม่กล้าไปครับ
อืม
เราเคยคิดจะขอลูกมาเลี้ยงเองไหม
อืม
โอ้ คงจะไม่มีปัญญาหรอกเพราะเขาเก่งซะเหลือเกิน เขาบอกเขารู้จักตำรวจหมด ไม่มีอะไรขนาดเขาไปบ้านบ้านเคยอยู่ด้วยกันสี่ปีเขาบอกว่าผมบุกรุกเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับผม
มีการแจ้งความไหมเต้ย
อะไรนะ
มีการไปแจ้งความไหม
เขาไปแจ้งความด้วย
มีไหม
ครับ
อื
แจ้งความ
ม
เท็จอะไรของเขาเนี่ยหลายอย่างนี่แต่ผมไม่ถือไงผมมีความรู้สึกว่าเออต่อไปฉันก็จะไม่ไปอีกตั้งแต่บัดนั้นมาก็ไปไปเลย ไปเยี่ยมแต่แม่ เคยให้เงินแม่ใช้บ้างแม่ฝากเขาเวลาถูกหวยก็เอาเงินไม่ให้แม่ใช้ ครับผม
แต่พี่ขอเบอร์เรานั่นน่ะ